สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel นะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำกินทำขายนะครับ มาทำงานอยู่ปทุมธานีนะครับ ก็สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ กับทาง YouTube ต้องขอบคุณ YouTube นะครับแพลตฟอร์มสีแดงนะครับ ที่ ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ให้ค่าตอบแทนนะครับ สร้าง YouTube สร้างคลิปสร้างรายได้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ทั้งเพื่อนที่ทำช่องและไม่ทำช่องนะครับ ผมมาทำรปภนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งปีแล้วจะกลับไปบ้านนะครับ ผมมาด้วยเหตุปัจจัยนะครับ ที่สมควรจะทำนะครับ อยากจะมามาต่อเนื่องนะครับ เรื่อง อ่าสิทธิ์นะครับสิทธิ์ของเรานะครับ ในวัยเกษียณก็เลยต้องมาสู้ชีวิตสักนิดนึงนะครับ ผมเดี๋ยวก็จะกลับไปทำคอนเทนต์นะครับทำสวนน้อยร้อยอย่างนะครับ กับจ๊ะเอ๋สุรชัยมนวังนะครับ ผมอยู่ที่บ้านกับแม่คำภูต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่รักแม่คำภูแล้วก็รักจ๊ะเอ๋นะครับ หรือสุรชัยคนคนนี้นะครับ ผมว่ายังไงก็ ติดตามแล้วก็ฝากชมคลิปนะครับ อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวนะครับ แล้วก็ มาทำรปภนี้ก็คือฟังฟังดูนะครับ เป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็ได้เงินดีนะครับ ผมถ้าทุกคนที่มาทำรปภแล้วก็ขอให้มีความอดทนนะครับ สู้แล้วก็ได้เงินมาก็รู้จักเก็บนะครับ โฟกัสเรื่องการเก็บแล้วเราจะมีเงินเก็บนะครับ ทุกคน ถ้าเกิดเราหาได้เราไม่รู้จะเก็บมันก็จะไม่มีเงินเก็บนะครับค่าแรงรปภวันหนึ่งนี่ก็เกินค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับ ผมเพราะว่าเป็นเหมือนโอทีบังคับมาครับทำสิบสองชั่วโมงนะครับ ในช่วงเช้า ช่วงเช้านะครับ ก็เข้าเจ็ดโมงเลิกหนึ่งทุ่มนะครับ ช่วงกลางคืนก็เป็น อ่าหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มเลิก เจ็ดโมงเช้านะครับผมสวัสดีครับ ครับผม พอดีลูกบ้านเข้านะครับอำนวยความสะดวกวันนี้ฝนตกนะครับ ก็อยู่กับน้องทีมงานนะครับผลัดละสองคนนะครับ ผมที่นี่ก็มีอยู่กันอยู่สี่คนนะครับกลางวันสองคนกลางคืนสองคนนะครับ ผม ก็อยู่กับน้องอีกท่านหนึ่ง ต้องขอบคุณกำลังใจในการรับชมเลยนะครับ ผมทุกอาชีพนะครับ ดีหมดที่สุจริตนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขทุกคนนะ อย่าลืมเรื่องโฟกัสเรื่องการเก็บเงินนะครับ ทุกคนหาได้ ถ้าอยากมีเงินก็คือเราต้องเก็บล่ะใช้จ่ายตามที่จำเป็นยิ่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับโฟกัสเรื่องการเก็บเงินให้ดีนะครับ พยายามอย่าให้รายรับท่วมรายจ่ายนะครับ พยายามให้ อ่า เดี๋ยวนะต้องให้รายรับท่วมรายจ่าย อย่าให้รายจ่ายมันท่วมรายรับแล้วจะอยู่ยากโอเคครับผมโชคดีมีความสุขทุกคนนะ สวัสดีครับ